สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะเรามาดูรีวิวนะคะ ช่วงบ่ายนะคะเป็นเสื้อยืดชายนะคะ แบรนด์กีฬาค่ะ เป็นงานยุโรปล็อต บี อาร์ นะคะ น้ำหนัก สิบแปดจุดสามหก กิโลค่ะ คิดราคาต่อกิโลกิโลละ ห้าร้อย บาทนะคะ ถุงนี้นะคะ ราคารวมอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ เก้าสิบสอง บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะงาน
อ่ะ
บี อาร์ ถุงออมปอมแอมเจมแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แกะกันสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลยลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานล็อตยุโรปเป็นงานแบรนด์ล้วนค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้จะเป็นงานเสื้อยืดของผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ต้นทุนประมาณ เก้าสิบสอง บาทค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้นะคะ คิดราคาต่อกิโลประมาณ ห้าร้อย บาทนะคะ
ใช่ ค่ะ ขายแนวแบรนด์ๆอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะแนะนำเป็นกระสอบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปลุ้นนะคะ ว่าจะมีแบรนด์หรือไม่มีแบรนด์นะคะ เพราะหมวดนี้เป็นแบรนด์กีฬาทุกตัวแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักเนาะ
แชมเปี้ยนค่ะ ใช่ค่ะ
ไนกี้อาดิดาสนะแชมเปี้ยนพูม่านะประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าโอ้อาดิดาสหนูไปเร็วเมื่อกี้
แชมเปี้ยนค่ะ ไนกี้ค่ะ ป๊า ด
มือเร็วๆนะคะ วางไปเลยนะคะอ่ะพูม่าค่ะลูกค้าจ๋าพูม่า
ใช่ค่ะ เรื่องทรงเรื่องไซส์ของเขาก็มีคะมาเลยนะคะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล มีมาอยู่ในนี้เลยนะคะ แต่ว่าที่หยิบหยิบมาตอนนี้เห็นเป็นไซส์ L นะคะ
ใช่ค่ะประมาณนี้อ่ะไซส์ M มาไซส์ M มาค่ะ
ไซส์ M มีมาค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องงานสกรีนลูกค้าจ๋ามีคะนะคะ มีทั้งเป็นสกรีนรูปภาพสกรีนโลโก้ไม่สกรีนนะคะลูกค้าจ๋าสกรีนตัวเล็กๆสกรีนตัวน้อยๆตัวใหญ่ๆมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้แต่ว่าเน้นเป็นเสื้อยืดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะเป็นงานผู้ชายก็จริงนะคะ
อู้จอแดนค่ะ
ลูกค้าค่ะแต่ว่าบางตัวผู้หญิงใส่ได้ก็โอ้ยถ้าเป็นไซส์ผู้หญิงที่ใส่ได้นะคะ ก็สามารถใส่ได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะพี่มินค่ะจะมันมันมันจะจบประโยคตรงไหน
คือประโยคมันบ่จบ
อ่ะลูกค้าจ๋าแซวกันนิดๆขำๆนะลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายๆนะคะแชมเปี้ยนค่ะลูกค้าจ๋าแชมเปี้ยนเน้นเป็นแบรนด์ล้วนจริงๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เน้นเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักด้วยค่ะลูกค้าจ๋าขายง่ายนะโอ้ล้ม
นะเดี๋ยวพี่เทให้ดู
รู้สึกว่า รู้สึกว่าไลฟ์นี้หนูจะไลฟ์ประมาณสามชั่วโมงกับการวางผ้านะคะลูกค้าจ๋า
ใช่หรือเปล่าคะน้ำคะ
น่าจะสามชั่วโมงนะกว่าจะจบ
ถ้าสามชั่วโมงน้ำไลฟ์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ไปนั่งพักสักครู่นะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าสังเกตป้าสี
สีค่ะ
มีทุกสี
อาดิดาสค่ะ
มีสีอะไรบ้างคะพี่มินคะ
โอ้มีคะมาเลยนะคะลูกค้าค่ะสีดำสีส้มสีเขียวสีแดงมีทุกๆสีเลยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะค่ะปนๆมานะคะลูกค้าจ๋าโอ้ไปแบรนด์เขาไปใหญ่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าอาดิดาสนะคะ
อันเดอร์ค่ะ อุ๊ยสกรีนสกรีนแบบนี้มีมานะคะลูกค้าค่ะเป็นสกรีนโลโก้ก็มีมานะคะ
อุ้ยสวย อ่ะ อันนี้อ่ะมีทั้งสามแบรนด์เลย Nike Under Adidas นะคะลูกค้าจ๋าประสันกันเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ประสันเลยเหรอคะ
ประสันกันเลยนะคะอ่ะ Nike ค่ะลูกค้าจ๋า Nike นะคะ
ใช่ค่ะต้นทุน เก้าสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะเอาสามารถคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ บางแบรนด์บางตัวนะคะ ลูกค้าค่ะอาจจะทำราคาได้ ที่แบบว่าสูงขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณเก้าสิบสองบาทลูกค้าจ๋าถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเป็นงานแบรนด์ลูกค้าสามารถอัพราคาได้อย่างพี่นินพี่มินแจ้งนะคะประมาณสองร้อย
Adidas ค่ะ ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ บางตัวสามร้อยสี่ร้อยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดแต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้การันตีเรื่องงานแท้งานเทียมนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปไล่ดูอีกทีนึงนะอ่ะ Adidas ค่ะ
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เป็นงานแบรนด์ทุกตัวก็จริงนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่งานแท้งานเทียมยังไง ลูกค้าต้องเช็คอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ Adidas อีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊าดอาดิดาสน้ำค่ะ
แบรนด์อย่างที่เราบอก
อาดิดาสค่ะ
แบรนด์ทั่วไปที่เรารู้จักลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าจ๋าใครๆก็รู้จักนะคะ
ใช่ค่ะ อุ๊ยอาดิดา ส อาดิดาสน้ำ
อ่ะ
พี่ขอเซตอาดิดาสได้ไหมคะ
อ่ะได้อ่ะหนูมาไนกี้แล้ว หนูมาไนกี้แล้วอ่ะไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋า
คือเป่าไปเท Converse ค่ะ
โอ้โหหลากหลายจริงๆลูกค้าจ๋านี่ก็ Adidas อีกแล้วอุ้ยไซส์คะนะ
ใช่ค่ะ อาดิดาสมีมาไนกี้มีมา Umbro มีมานะคะ Under มีมา Converse มีมาอยู่ในนี้เลยนะคะ
อันนี้จะเป็นพูม่าค่ะลูกค้าจ๋าพูม่านะคะลูกค้าจ๋าไซส์คะเลยนะ S M L นะคะลูกค้าจ๋าคาคาปนๆมาข้อดีของงานผู้ชายก็คือผู้หญิงอาจจะใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าคือแบบใส่ทรงนี้ผู้หญิงก็ใส่นะ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ ได้
บางคนก็ใส่ใส่เน้นใส่สบายนะคะลูกค้าจ๋าอะแก๊ปป้าค่ะลูกค้าจ๋าแก๊ปป้านะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องแบรนด์ของเขานี่คือแบบว่าเป็นแบรนด์ของกีฬาของบ้านเราที่รู้จักเลยนะคะ คัดแยกทำราคาได้สองร้อยสามร้อยได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใครที่สนใจ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้แต่ว่าเน้นย้ำนิดนึงสินค้ามีน้อยมากลูกค้าจ๋าจะหมดแล้วและงานหมวดนี้หนูบอกเลยปีหนึ่งเข้าไปถึงสามครั้งลูกค้าจ๋าใครชอบงานยุโรปใครชอบงานแบรนด์ล้วนลูกค้าจ๋าสามารถ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยจะหมดแล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้จะหมดแล้วนะคะบอกไว้เลยนะคะว่าจะหมดจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าเชื่อหนูเถอะจะหมดแล้วใครที่แบบว่า
ใช่ ค่ะ บอกเขาซาเหลือจากถุงนะบอกเขาซา
มันเหลือน้อยจริงๆลูกค้าคะ
อาดิดาสค่ะ
เหลือน้อยจริงๆเพราะว่าตัวนี้ถ้าหมดปุ๊บก็คือรออีกนานลูกค้าจ๋าไม่อยากให้พลาดนะคะ
ใช่ค่ะ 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 ลูกค้าคะขายงานแบรนด์กีฬาขายเสื้อกีฬาอยู่แล้ว
Adidas ค่ะ
หรือว่าขายแฟชั่นผู้ชายอยู่แล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ หมวดนี้เป็นแบรนด์กีฬานะคะ ลูกค้าค่ะต้นทุน เก้าสิบสอง บาท ลูกค้าเอาไปขาย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใครชอบงานแบบนี้เนาะใครชอบงานที่แบบไม่ต้องไปนั่งคัดนะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปนั่งคัดแยกแบรนด์นะคะลูกค้าขาตัวนี้ได้เลยนะคะเอาไปสามารถขายได้เลยค่ะอะพูม่าอีกแล้ว
ค่ะ ได้เลยค่ะ ป๊าดอาดิดาสค่ะ
ป๊าดแบรนด์บางตัวไม่ได้ให้ดูแบรนด์แต่ก็ยังคงเป็นแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าบางตัวอาจจะเป็นแบรนด์บ้านเขาบ้างที่เราไม่รู้จักบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะ Adidas อีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ลูกค้าค่ะ เป็นสินค้าคัดเกรด A นะคะ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สวยจัง
นะคะ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้มีเป็นแบบว่าโอ้แชมเปี้ยน
อาดิดาสค่ะ
ป๊า ดไม่มีใครยอมใครนะคะลูกค้าจ๋าไม่มีใครยอมใคร
ใช่ค่ะอุ้ยสกรีนสกรีน อุ้ยน้ำตัวนี้พี่เอาไปขายตัวละ สี่ร้อย ห้าร้อยได้เลยนะคะ
โอ้ได้ อุ้ยสกรีนเลิศอ่ะหนูสู้ก็ได้หนูสู้ก็ได้ลูกค้าจ๋าสกรีนสู้นะคะป๊า
ใช่ค่ะ ป๊
ด
สวยๆเลยนะคะ สวยๆยั่วๆนะคะ หมวดนี้มีสินค้าจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าที่แบบว่าขายงานแบรนด์อยู่แล้วนะคะ อยากแบบว่าขายไม่เหมือนใครแนะนำเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบสินค้ามีจำนวนจำกัดของมีน้อยมากนะคะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลย
Adidas ค่ะ ป้าดเขาเป็น
มาอีกทีน่าจะมัน
ปักมือ
สิ้นปีเลยนะ
เป็นปักเลยนะคะ
อ่ะอุ้ยตัวนี้ Converse สวยมาก
อุ้ย Adidas ค่ะ
ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายอ่ะ Reebok ค่ะ Reebok นึกว่าจะไม่เจอซะแล้วนะคะ มาด้วยนะคะ Reebok นะคะ
ใช่ค่ะ แบรนด์กีฬาคือคาคะมาอยู่ในนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ
แวนค่ะ
คือแบบว่ามีทุกทุกแบรนด์จริงๆนะคะ Nike Adidas Converse
อุ้ยสวย
อ่า Under นะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ Reebok นะคะ แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ
อ่ะหนูขอหนูขออนุญาตประชันนิดนึง อันนี้เป็นไนกี้นะคะลูกค้าจ๋าของไนกี้นะคะ ตัวนี้ป๊าดลูกค้าค่ะพี่มิ้นมีอีกตัวหนึ่งไหมของ Adidas ก็ได้เจอไหมคะ
Adidas Adidas อยู่นี่ค่ะ
มีไหมแบบป้ายใหญ่ๆสกรีนใหญ่อ่ะหนูเจอแล้วค่ะป๊าดลูกค้าจ๋าอันนี้ อันนี้เน้นสีดำนะ เพราะว่าถ้าสีดำจะสกรีนชัดมากนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแวนเป็นไนกี้เป็น Adidas ค่ะลูกค้าจ๋าสามตัวนี้นะคะ
ค่ะ
คือสวยมากลูกค้าจ๋าสวยและคุ้มมากสำหรับกระสอบนี้นะคะ ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สิบแปดจุดสามหก กิโล คิดราคาต่อกิโล ห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าขาต้นทุนต่อตัวประมาณ เก้าสิบสอง บาทนะคะ
ใช่ค่ะต้นทุน เก้าสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาแบบว่าขายงานผู้ชายอยู่แล้วก็ดี ขายงานแบรนด์กีฬาอยู่แล้วก็ดีนะคะ หมวดนี้แนะนำเลยเอาไปขายไปเสริมได้เลยนะคะ
อ่าไนกี้ค่ะ ลูกค้าขาไนกี้นะคะอ่ะสวยๆยั่วๆสีนี่มีมาทุกสีนะ มีมาทุกสีเลยอุ้ยตัวนี้อะไร Adidas
ใช่ค่ะ อันนี้ Adidas ค่ะ
ป๊าดอันนี้ก็ Adidas ค่ะ ลูกค้าค่ะ Adidas เหมือนกันสวยอะ
Adidas
ป๊าดสกรีนสวยมาก สกรีนสวยเลยอ่ะลูกค้าค่ะสกรีนเล็กสกรีนน้อยสกรีนใหญ่นะคะ มีมาหมดนะคะอย่างที่น้ำแจ้งนะคะ
มีมาเลยค่ะ Reebok ค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะเป็นแถบเป็นแถบ Adidas แถบก็มา Adidas แขนแถบก็มาเป็นแถบข้างนะคะ
เป็นเทพเหรอคะ
ลูกค้าจ๋าก็มีมาเหมือนกันนะคะ
แชมเปี้ยนมีมานะคะ ลูกค้าขาขายอยู่แล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่แบบว่ามีงานประจำไม่รู้จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ยังไงนะคะ
อ่ะแถบข้างอีกตัว
แนะนำเลยนะคะ หมวดนี้ซื้อง่ายขายคล่องมากนะคะ เพราะว่าของเขาเป็นแบรนด์กีฬาล้วนเป็นแบรนด์ที่แบบว่ารู้จักเลยนะคะ
ใช่ค่ะหนูขอแทบข้างนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
แทบข้างสำหรับโอ้ใครชอบแทบข้างนะคะลูกค้าจ๋านี่ค่ะ
อุ้ยของเขาก็แทบข้างคือกัน
แทบข้างเหมือนกันไหมโอ้แทบข้างเหมือนกันนะคะอ่ะใครชอบงานแทบข้างนะคะลูกค้าจ๋าก็มีติดติดมานะคะ
อ่ะ แถบข้างนะคะ แถบอันนี้ก็แถบข้างเหมือนกันนะคะ มีมาอยู่ในนี้เลยนะคะ
อุ้ย Adidas เยอะนะคะลูกค้าจ๋านี่ก็ Adidas อีกตัวหนึ่งนะคะ
พูม่าค่ะ
อ่ะ นี่ก็ Adidas ค่ะลูกค้าจ๋า
พูม่าค่ะ
ไปค่ะไต่ไปถึงขาตะกล้องไปเลยค่ะไต่ไปค่ะ
ป้า ดค่ะ Converse ค่ะ Converse ค่ะ Puma Converse Adidas มีมาอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าคะถามหาเราไม่ได้การันตีนะคะ ว่าแบรนด์ไหนจะมาเยอะหรือมาน้อยนะคะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ทุกตัวแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆเดี๋ยวขออนุญาตจัดแจงนิดนึงจัดดูอิดค่ะลูกค้าจากไนกี้จัดดูอิดนะคะอ่ะปาด
น้ำเขาล้ำเส้นมากเลย
อ่ะราคาสำหรับหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อยืดชายแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต บี อาร์ ค่ะ น้ำหนัก สิบแปดจุดสามหก กิโลนะคะ คิดราคาต่อกิโลกิโลละ ห้าร้อย บาทนะคะ ถุงนี้ราคารวมอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จำนวนตัวอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ เก้าสิบสอง บาท เป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัทบัคค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ